วันนี้เรารีวิวกล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับ Dino Box นะครับ ตัว Pro AI นะครับ กับ Vigo นะครับ รถลูกค้านะครับ มาติดถึงที่นะครับ จากกทมนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันนะครับตอนนี้รถเดินหอบอยู่นะฮะนี่เดี๋ยวฟังเสียงหอบก่อนกันนะครับ หอบ อันนี้เป็นหอบแบบระเบิดระเบิดนะฮะ นี่ครับ L Rotary นะฮะ มีทั้งหมด 9 เสียงหอบนะครับ ปรับเล่นได้นะครับผมอันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูนะครับโหมด AI นะครับโหมด AI นี่ผมปรับโหมด A ไว้นะครับนี่ครับ ไวครับขาคันเร่งไวมากๆครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันขาคันเร่งนะครับ มีให้ 14 นะครับ ครบรถนะครับ กล่องตัวนี้นะครับผม อันนี้ครับปิดควันครับ ปิดไว้ 3 ครับ 100%ครับ อยู่ 100%ครับ ด่านไม่จับนะฮะ อันนี้เป็นเดินหอบครับ ผมตั้งไว้เสียง 9 นะครับ เป็นโรตารี่นะฮะ มี 9 เสียงนะครับ สามารถปรับเล่นได้นะครับ แล้วก็เวลาเราตั้งค่าความแรงนะครับ อันนี้ เราผมไม่ได้แตะขาคันเร่งเขาจะหอบเองนะครับ นี่ครับ ปรับค่าความแรงนะครับ กด เลือกได้นะครับ ปรับความแรงเสียงหอบเท่าไหร่ เล่นเอาเลยครับ ปรับยังไงรถก็ไม่ลั่นนะครับ เรียบร้อยครับเนี่ยเขาหอบเรียบร้อยครับ แต่คันเร่งก็หยุดครับแต่คันเร่งเขาจะหยุดอัตโนมัตินะครับ อันนี้โหมดอยู่ครับ ล็อกรอบนะครับ ล็อกรอบ ล็อกความเร็วนะครับ เดี๋ยวดูล็อกรอบนะครับ กด up หนึ่งครั้งครับ อยู่กระพริบนะครับ เรียบร้อยครับ อันนี้ผมปล่อยขาคันเร่งเรียบร้อยนะครับ กดขาคันเร่งหนึ่งครั้งครับ ออกครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูเป็นโหมดล็อกรถนะครับ กด2ครั้งนะครับ up L กระพริบครับ ล็อกเรียบร้อยนะครับ เหยียบขาคันเร่งไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ล็อกกันขโมยนะครับ กด2ครั้งนะครับ เพื่อจะออกจากฟังก์ชันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นโหมด Eco นะครับ โหมด Eco กดเข้าแล้วใช้งานได้เลยนะครับ ฟังก์ชันเล่นง่ายๆครับ ไม่ยุ่งยากครับ นี่ครับ ขาคันเร่งจะนุ่งๆให้นะครับ นุ่งๆนุ่งๆนะฮะ โอเค เหยียบมากกว่า 70%ไว้เร่งแซงได้นะครับผม กดมาอีกรอบหนึ่งเป็น AI ครับ โอเคครับสำหรับโปร AI นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ 1,890 บาทนะครับ ฟังก์ชันแน่นๆครับ สุดคุ้มครับ สวัสดีครับ